ยังไม่ยังไม่ยังไม่ยังคู่ดิเออสวยสวยเก็บได้เก็บได้เก็บแล้วเออเออ
ไม่เป็นไรแบบดีแล้วดีแล้ว
ขออภัยนะครับขออภัยขอทุกความเรียบร้อยเคลียร์เรียบร้อยแล้วเชิญเลยครับ
มึงต่อยมวยอย่าลังเลดิต่อยมวยมันลังเล ต่อยลืมลังเลถอยกระโดดออกไปทำไมอ่ะต่อยเดินดีๆกระโดดออกมา
ผ่านไปแล้วสองคู่นะครับ
ถอยถอยว่าชกได้ดีถือชกว่านี่
ปรากฏว่าไม่มีคู่ไหนที่ไม่สนุกครับ
สู้ดีสู้ดี
เดินทางมาถึงคู่ที่สามครับ
นิดหน่อยไม่น่าจะ
คู่ที่สามของกาวันยูฟ่าต้นกล้ามวยไทยกับเพชรพัทยาในคืนนี้นะครับคู่นี้ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับที่ไม่ดูไม่ได้ครับ
มึงเตะซ้ายแทงซ้ายครับ
รายนี้บอกได้เลยนะครับ ยอดเพชรเอกที่ชนะ
ไงมึงจับไม่ได้เปรียบมึงต่อยแล้วมึงแทงเอาดิลูกลูก
สแกนเงิน เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ย นักชกรายนี้สามไฟต์ยังไม่เคยชนะเลยครับ
มึงนี่ไปล็อกเขาอย่างเดียวเลยมึงไม่แทง
นักชกวัย 14 ปีจากบุรีรัมย์ครับขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ
ต่อยมวยไม่แทงหลายๆทีกึกกึกเข้าไปทีแทงแล้วก็ไป
เดี๋ยวคุยกับ
ลูก
ตีมวย
แฟนทางบ้านหน่อยวันนี้เป็นไงไอ้สแกนเงิน
กอกเพชร ศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์
แพ้ลูกไหนวันนี้ไอ้สี่คิงแพ้ลูกไหนวันนี้
แพ้ยกยกนี่แหละยกห้าเนี่ย
อ่าเพราะว่ามันเบียดมากเลยนะ
แต่มวยผมดูชิงดำอยู่
เบียดสุดๆเลยอ่ะเบียดแบบโอ้โห
ครับยกห้ามันดูชิงดำอยู่
มวยชิงดำอ่ะ
หนึ่งสองสามได้มาตลอดนะ
พอยกห้าเลยเราเราออกไปยังไงมัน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 ไปแพ้แพ้ความไวเขาด้วยไงใช่ไหมเขาไวกว่าใช่ไหมเหมือนไม่มั่นใจ
ส่วนคู่ชกของเขานะครับ
เออ
ใช่ไหมออกมาแล้วคือไม่รู้จะทำยังไง
ส่วนคู่ชกของลูกกอกเพชรศิษย์เพชรฉลูกัณฑ์ครับนักชกวัย
ไม่จังหวะไปรอบางทีจิ๊กจักจะเข้า
อ่
13
ไม่เข้ามัน
า
ปีจาก
เออ
ถือว่าชกได้ดีวันนี้ถือชกได้ดี
เทศบาลกรุงเทพมหานครครับ
สู้
อ่ะ
ขอเสียงปรบมือดัง
อ่ะสแกนก็น้องพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยครับวันนี้เชียร์เราเยอะเลย
ฝาก ฝากแฟนมวยติดตามกันต่อไป
ๆลูกบางใหญ่
อ่าอย่าเสียใจนะ เอาใหม่นะเอาใหม่นะ อายุยังน้อยยังอีกไกลอนาคตยังอีกไกลนะโอเค เดี๋ยวก็ไปรอลูกกอกเพชรกำลังจะขึ้นเวทีนะลูกกอกเพชรกำลังจะขึ้นเวทีนะครับโจโจ้นี่คู่สุดท้ายนะโจโจ้นี่คู่ที่สี่นะ
บุ้มบุ้มบุ้ม
เป็นไงบ้างวันนี้ ใจมากครับ ปีนะครับเฮ้ย อย่างนี้เดี๋ยว คนนี้คนนี้เรียกว่าคนนู้นอ่า
อ่าเนี่ย
เดี๋ยว
ปั๊บปั๊บปั๊บ
ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวพี่จะถามนะ
เอาดูฟังดูหนึ่งสอง
เอาติ๊บถามเลยติ๊บถามเลยใช่ไหมพี่เอาเลยเอาเลยเอาคุยได้หน่อยไอ้ยอดเพชรเอกเอาเลยเป็นไงบ้างวันนี้แม่ถือว่าโชว์ฟอร์มเหนือชั้นเหลือเกินวันนี้อ่ะที่หนูชนะ ชนะลูกไหนอ่ะ
ฝีมือครับ
ฝีมื เราเร็วกว่าเขา
เดินลงแข้งครับ
วันนี้แก้ได้หมดเลย ในนอกในแก้ไม่ได้หมดเลยใช่ไหม
ครับ
สามยกแรกนี่อึดอัดไหมอึดอัดไหมสามยกแรก
ไม่ครับ
ไม่เลย ยกไปตามเกม
ครับ
มั่นมั่นใจว่าชนะยกไหนน้อง
ก็โดน
ยกยกสี่ครับ
ยกสี่อะไรทำให้เรามั่นใจครับ
เขาหมดครับเขาหมดแล้วเดินมาลงแข้งเราครับ
นี่เป็นหลังเกมนะครับ
รู้รู้ได้ยังไงว่าเขาว่าเขาหมด
เขาเป่าปากครับ
เขาเป่าปากเห็นเลยใช่ไหม
ครับ
พอเป่าปากปุ๊บอ้าวมึงเสร็จกูแน่
อ๋อ
ครับ
ใช่ไหม
ยาเบะมันก็โดนเยอะนะแต่มันทนนะ
ใช่โดนเยอะครับ
เราก็โดนเยอะแล้วน้อง
โดนเยอะนะทนโอ้โห
โดนเยอะ โดนเข่าโดนลูก
โดนเข่าไม่กี่ดอก โดนเข่าไปแต่ละลูก
โดนลำใหญ่ๆครับ ลูกหนัก
เอาฝากอะไรถึงแฟนหมัด
แต่ว่า
เจ็บไหมน้องเจ็บไหมเจ็บไหมไม่เจ็บเลยเหนื่อยไหม
มวยแล้วหน่อย นี่เป็นหลังเกมนะครับ
เหนื่อยอีกสักยกไหวไหมผู้ชกผู้ชกเราวันนี้เขาเขาเก่งลูกไหนที่เรามองว่าทำให้เราอึดอัด
บนเวทีนี่ไปติดตามได้ทางเพจมวยมวยไทยลานากำลังมาคู่ที่สามนะ
เดินเดิน
ลูกเดินเขาใช่ไหม
ลูกกวางเพชร
อืมอืม
อาจจะคุยกับบุ้มนะ
อ่ะฝากอะไรกับแฟนมวยครับวันนี้ทำสำเร็จแล้ว
ฝากแฟนมวยเลย
ก็ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านครับ ผมทำสำเร็จแล้วครับ
อ่า
ยินดีด้วยครับน้อง
อ่าวันนี้รอคู่นะรอคู่นะวันนี้รอคู่นะรอคู่นะ
อ่ะ บุ้มหน่อยบุ้มเป็นไงครับ เป้าทั้งคู่เลย
ภูมิใจในตัวเขาครับไฟต์นี้ทั้งสองคนครับ
ครับ
ภูมิใจในตัวเขาทั้งสองคนแล้วก็ยอดเพชรเอกกลางยกสี่ผมว่าดูเหนื่อยแล้ว แต่ว่าเขาอยู่ด้วยห
หัวัใจ
วใจเขาแล้วก็เขาก็บอกครับว่าพ่อแม่มาไกลครับ มาจากอุดร
อืมเพื่อพ่อเลยวันนี้
ใช่ครับ
ทั้งสองคนเลยเนาะ ครับ วันนี้อาชีพให้น้องมาเท่าไหร่ครับน้อง
อ่ายอดเพชรโทได้หมื่นหนึ่งแล้วก็ยอดเพชรเอกได้สองหมื่นครับ
โอ้โห
ก็เพราะว่าขึ้นมาเป็นต่อแพงแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูว่าพักพวกให้อีกเท่าไหร่
อืมอ่ะบูมฝากอะไรถึงแฟนมวยที่ตามเชียร์ครับวันนี้
ติดตามกันต่อครับ
ดีใจกันทั่วหน้าเลยสองคน
ครับผมก็ดีใจครับ วันนี้เราทำสำเร็จแล้วครับ ก็ส่วนใหญ่ขึ้นมาจะเป็นต่อแล้วบรรยากาศเสียงเชียร์ก็เอ่อคนจะเป็นรองเขาเพราะว่ากองเชียร์มวยรองเยอะนะ แต่วันนี้ก็ยอดเพชรเอกอยู่ด้วยหัวใจแล้วก็การฟิตซ้อมของเขามาส่วนยอดเพชรโทก็ทำได้ตามมาตรฐานก็ขอบคุณแฟนคลับครับ ก็ฝากเชียร์เด็กด้วยครับ เด็กมันตั้งใจซ้อมซ้อมเช้าซ้อมเย็นซ้อมหนักมากครับ ฝากด้วยครับ
ยินดีด้วยครับผม
อ่าเอา bye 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 กับแฟนบัตรมวยหน่อยโอเคนะครับเดี๋ยวลาไปแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ ครับ